วิธีเตรียมรับมือในสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ตลาดใกล้พัง โดย Patrick Bet-David episode ที่ 3 โดยในตอนนี้แพทริกบอกว่าสภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นณขณะนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตอนนี้ค่าเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาสูงสุดในรอบ 40 ปี ที่มีค่า inflation สูงถึง 8.5% ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นกว่า 48% เมื่อเทียบช่วงเวลาเดียวกันกับเมื่อปี 2021 ปีที่แล้ว ค่าเช่าบ้านขนาด 2 ห้องนอนในสหรัฐเพิ่มขึ้นกว่า 22% เมื่อเทียบกับปี 2021 ปีที่แล้ว ซึ่งสำหรับคนฐานะปานกลางค่อนไปทางบนนั้น อาจจะรู้สึกว่ามันเพิ่มขึ้นไม่เท่าไหร่ แต่สำหรับคนปานกลางลงมานั้น ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เพราะค่าแรงในแต่ละปี ส่วนใหญ่ก็เพิ่มขึ้นไม่เกิน 10% ดังนั้นหากใครที่มีรายได้โตน้อยกว่าค่าเงินเฟ้อ และค่าใช้จ่ายส่วนต่างๆ แล้วนั้น ก็จะต้องลำบากมากๆ ในการที่จะต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มสูงขึ้นในสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ ทีนี้มาดูตัวเลขในตลาดการเงินต่างๆกันบ้าง โดยในตลาด S&P 500 ถ้านับตั้งแต่ต้นปี 2022 จนถึงเดือนกันยายนนี้ ติดลบไป 18.19% ตลาด NASDAQ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ ติดลบ 26.54% บริษัท Apple ตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนกันยายนนี้ ติดลบ 14.39% บริษัท Meta บริษัทแม่ของ Facebook ตั้งแต่ต้นปี 2022 จนถึงเดือนกันยายนนี้ ติดลบ 52.64% Netflix ติดลบ 62.15% Amazon.com ติดลบ 25.17% Alphabet บริษัทแม่ของ Google ติดลบ 25.62% บริษัท Tesla ติดลบ 32.44% ทั้งๆที่บริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทที่ดีทั้งนั้น คำถามก็คือ แต่ทำไมกลับมีราคาหุ้นที่ตกต่ำลง ซึ่งแพทก็บอกว่ามันอาจจะใช้เป็น indicator เพื่อบ่งบอกว่าตลาดขาลงต่ำสุดกำลังมาถึงแล้วหรือไม่อย่างไร ส่วนบิตคอยน์ถ้านับเฉพาะปีนี้ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนกันยายน ก็ติดลบ 59.75% โดยแพทก็บอกต่อว่าที่ปรึกษาด้านการเงินของเขากระซิบบอกเขาว่า ถ้าเมื่อไรก็ตามที่ทางเฟดหรือทางธนาคารกลางสหรัฐ ขึ้นดอกเบี้ยติดต่อ 2 ครั้งขึ้นไปภายในไตรมาสเดียว โอกาสที่จะเกิดสภาวะ Recession หรือสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนั้น มีโอกาสเกิดสูงถึง60%ภายในระยะเวลา 18 เดือนนับจากวันที่ขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริง เราอาจจะเห็นสภาวะเศรษฐกิจถดถอย หรือ Recession นั้นอาจเกิดขึ้นช่วงปลายปี 2023 หรืออาจจะเป็นช่วงต้นปี 2024 หรืออย่างแย่ที่สุดก็ภายในปีนี้แหละ ปี 2022 นี้เลย ซึ่งในช่วงปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ สิ่งที่หลายคนอาจจะเห็นตามสื่อโซเชียล ที่มักมีเศรษฐีเกิดขึ้นใหม่อย่างเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีจากหุ้น เศรษฐีจากโลกคริปโต ที่จู่ๆก็มีกูรูผู้เชี่ยวชาญที่เผยแพร่ความสำเร็จ ความร่ำรวยเกิดขึ้นอย่างมากมาย แต่แพทริกบอกว่าเราจะต้องฟังคำแนะนำอย่างระมัดระวังจากคนเหล่านี้ เพราะที่ผ่านมามันเป็นตลาดขาขึ้นมาโดยตลอด ไม่ว่าใครจะเอาเงินไปลงตลาดไหน ก็ปังแทบทั้งสิ้น มันจึงมีคำว่า Lucky Millionaire หรือเศรษฐีที่ร่ำรวยเกิดขึ้นจากโชคดีอย่างมากมายในช่วงนี้ แต่แพทบอกว่าสิ่งที่จะวัดว่าใครเป็นเศรษฐีตัวจริงนั้น มันจะวัดกันในช่วงตลาดขาลง 2-3 ปีนับจากนี้นี่แหละ ว่าถ้าใครยังสามารถร่ำรวยอยู่ได้ ในขณะที่เศรษฐกิจย่ำแย่ นั่นแหละ ถึงจะเรียกว่าเป็นตัวจริง ส่วนสถานการณ์ความไม่สงบสุขของโลกณตอนนี้ ก็สุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดสงครามได้ ไม่ว่าจะเป็นสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซีย ที่อาจลุกลามไปเป็นสงครามโลก ที่มีสหรัฐอเมริกาและจีนเข้ามาร่วมด้วย นอกจากนั้นโลกยังต้องเผชิญกับค่าเงินเฟ้ออย่างรุนแรง อย่างในสหรัฐอเมริกา ค่า CPI หรือค่า Consumer Price Index คือดัชนีผู้บริโภค มีค่า inflation สูงถึง 8.5% ที่สูงที่สุดในรอบ 40 ปี ส่วนในไทยก็มีค่า CPI สูงถึง 7.86% สูงสุดในรอบ 14 ปี แถมเหล่าบรรดาธุรกิจ SME ต่างๆ ก็ยังต้องเผชิญและฝ่าฟันกับวิกฤตโควิด -19 ไปให้ได้ แถมพวกเขายังจะต้องเตรียมตัวเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหม่ ที่อาจเป็นครั้งใหญ่กว่ารอบไหนๆที่โลกเคยมีมาก็ได้ โดยแพทได้กล่าวถึงเซอร์วินสตันเชอร์ชิลอดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า "The farther back you can look, the farther forward you are likely to see" หมายถึง ยิ่งคุณมองย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมาได้นานแค่ไหน คุณก็สามารถมองไปข้างหน้าได้ไกลเท่านั้น ซึ่งแม้ว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่า ในโลกของการลงทุน ผลงานในอดีตไม่สามารถใช้การันตีผลลัพธ์ในอนาคตได้ นั่นก็เป็นเพราะกฎหมายการลงทุนโดยปกตินั้น ไม่อนุญาตให้ผู้คนเชิญชวน หรือให้คำแนะนำในการลงทุนใดๆ เพื่อเป็นการชี้ชวน มันผิดกฎหมาย และเช่นเดียวกัน เนื้อหานี้ก็ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวจาก Patrick Bet-David คนเดียวเท่านั้น ส่วนเรื่องของการลงทุน เงินของคุณ คุณจะต้องตัดสินใจกันเอาเอง โดยต่อมาทางแพทก็ได้ยกวิกฤตเศรษฐกิจที่เคยเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ที่เคยเกิด Market Crash ตลาดหุ้นพังลงจำนวน 10 อันดับที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกมาแล้ว โดยเรียงลำดับจากความรุนแรงน้อยไปหามาก อันดับที่ 10 วิกฤตโควิด -19 เกิดในช่วง 19 กุมภาพันธ์ ปี 2020 ถึง 23 มีนาคม ปี 2020 โดยในช่วงนี้ตลาดตกลงลบ 34%กินช่วงเวลา 33 วัน อันดับที่ 9 Computer Trading เกิดในช่วง 25 สิงหาคม ปี 1987 ถึง 19 ตุลาคม ปี 1987 ตลาดได้ตกลงลบ 36.1%กินช่วงเวลา 55 วัน อันดับที่ 8 .com Bubble และเหตุการณ์ 9/11 เกิดในช่วงวันที่ 10 มีนาคม ปี 2000 จนถึงวันที่ 2 ตุลาคม ปี 2002 ตลาดได้ตกลงลบ 36.8%กินเวลาเกือบๆ 27 เดือน อันดับที่ 7 World War II Crash เกิดในช่วงตุลาคมปี 1939 จนถึง 28 เมษายน ปี 1942 ตลาดตกลงลบ 38% ในช่วงเวลา 32 เดือน อันดับที่ 6 Panic of 1907 เกิดการ Panic Sell ในช่วงมกราคมปี 1907 จนถึงเดือนพฤศจิกายนปี 1907 ตลาดได้ตกลงลบ 40.4% กินช่วงเวลา 11 เดือน อันดับที่ 5 ผลพวงต่อเนื่องจาก Great Depression เกิดในช่วงกันยายนปี 1932 จนถึง 27 กุมภาพันธ์ปี 1933 ตลาดตกลงลบ 40.6% กินช่วงเวลายาวนาน 5 เดือนกับอีก 20 วัน อันดับที่ 4 สหรัฐอเมริกาออกจากมาตรฐานทองคำและเหตุการณ์วอเตอร์เกตบวกกับเหตุการณ์โอเปกเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 11 มกราคมปี 1973 จนถึงวันที่ 3 ตุลาคมปี 1974 ตลาดได้ตกลงลบ 48.2% กินช่วงเวลา 20 เดือนกับอีก 23 วัน อันดับที่ 3 Great Recession เกิดในช่วงวันที่ 9 ตุลาคมปี 2007 จนถึง 9 มีนาคมปี 2009 ตลาดได้ตกลงลบ 54.1% กินช่วงเวลา 17 เดือน อันดับที่ 2 New Deal Programs were cut และ Tax Increase เกิดในช่วง 6 มีนาคม ปี 1937 จนถึง 31 มีนาคมปี 1938 ตลาดได้ตกลงลบ 54.5% กินช่วงเวลา 12 เดือนกับอีก 25 วัน และอันดับที่ 1 Great Depression เกิดในช่วงเวลา 3 กันยายนปี 1929 จนถึงวันที่ 9 กรกฎาคมปี 1932 ตลาดได้ตกลงถึงลบ 89.2% ในช่วงเวลา 34 เดือน ซึ่งจากข้อมูลดังกล่าว แพทพยายามจะสื่อให้เห็นว่าเวลาที่เกิด Market Crash หรือตลาดหุ้นพังลงนั้น มันสามารถตกลงได้ตั้งแต่ลบ 40% ไปจนถึงลบ 90% กันเลยทีเดียว และเหตุการณ์ในแต่ละช่วงก็จะกินเวลาอยู่ที่ช่วงราวๆมีตั้งแต่ 1 เดือนจนถึง 3 ปี แต่แพทก็บอกว่าแทนที่เราจะไปโฟกัสที่การกลัวการเกิดสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนั้น เขาอยากให้ดูข้อมูลต่อจากนี้ก่อน ก็คือช่วงที่ตลาดเฟื่องฟู ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ตลาดพังลง ก่อนเกิดวิกฤต World War II มีช่วงเวลาเฟื่องฟูถึง 81 เดือน สงครามเวียดนาม มีช่วงเฟื่องฟูถึง 108 เดือน สงครามเย็น มีช่วงเวลาเฟื่องฟู 93 เดือน ก่อนเกิด Tech Bubble หรือฟองสบู่ .com นั้น ก็มีช่วงเฟื่องฟูถึง 112 เดือน ก่อนเกิดวิกฤตฟองสบู่ในตลาดอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ก็มีช่วงเฟื่องฟู 74 เดือน ก่อนที่จะเกิดโควิด -19 ครั้งแรก ก็มีช่วงเฟื่องฟูถึง 128 เดือน และหลังจากเกิดเหตุการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 จนถึงเดือนกันยายนณตอนนี้ ก็เฟื่องฟูมาแล้ว 29 เดือน และยังคงดำเนินต่อไป จะเห็นได้ว่ายุคเฟื่องฟูสุดๆ ก่อนที่จะเกิดตลาดพังลงนั้น เศรษฐกิจมักจะเติบโตกันยาวๆ แบบไม่มีหยุดไม่มีหย่อน ที่มีระยะเฟื่องฟูตั้งแต่ช่วงเวลา 6-10 กว่าปี โดยแพทย์บอกว่าถ้าหากใครก็ตามที่สามารถฝ่าฟันวิกฤตครั้งใหญ่ที่อาจกำลังมาในช่วง 6-24 เดือนนับจากนี้ได้ โดยสามารถทำได้อย่างถูกต้องถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ หลังจากนั้นเศรษฐกิจก็จะเกิดการเติบโตอย่างต่อเนื่องยาวนานไม่ต่ำกว่า 5-10 ปี ที่กว่าจะมีเหตุการณ์ตลาดพังลงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในช่วงหลังเกิดวิกฤตนี่แหละ ที่จะมีเหล่าบรรดาเศรษฐีหน้าใหม่ ที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัว และประสบความสำเร็จอย่างสูงในช่วงดังกล่าว ที่ถือได้ว่าเป็นตัวจริงในสนามรบ ในสนามธุรกิจของโลกใบนี้ โดยบริษัทที่ประสบความสำเร็จจนถึงตอนนี้ มีหลายบริษัทที่เริ่มต้นในช่วงเกิดวิกฤตสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท GE ที่เริ่มต้นในช่วงปี 1908 บริษัท HP หรือ Hewlett Packard ก็เริ่มต้นในช่วง 1937 เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 บริษัท Microsoft ก็เริ่มต้นบริษัทในปี 1973 หรือสตาร์ทอัพยักษ์ใหญ่อย่าง Uber Airbnb ก็ล้วนแล้วเริ่มต้นหลังจากที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ Great Recession Crash ในปี 2008 และนี่ก็คือข้อมูลที่ Patrick Bet-David นำเสนอ ว่าแม้โลกจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ แต่มันก็มีโอกาสในวิกฤตอยู่เสมอนั่นเอง และในช่วงหลังจากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจก็มักจะมีเศรษฐีหน้าใหม่เกิดขึ้นมา และสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ยาวเป็น 10 ปี แบบต่อเนื่อง โดยในตอนต่อไปเราจะมาดูว่าเราจะเตรียมตัวกับการมาของวิกฤตเศรษฐกิจในครั้งนี้ได้อย่างไรบ้าง แล้วพบกันใน episode ต่อไปนะครับ ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ